ให้ทุกคนอ่ะเอากระดาษมาหนึ่งแผ่น แล้วถามตัวเองแบบนี้ ที่แน่ๆเลย กลัวรายได้ ไม่พอ เออ จริงๆ ตอนนั้นเป็นอย่างนี้เลย เป็นคนนั้นเลย เป็นคนที่กลัวรายได้ไม่พอ กลัวผิดพลาดกลัวไปหมดอะทุกคน กลัว คิดเลยตอนนั้น เฮ้ย ถ้าเราตัดสินใจผิดมันจะเป็นยังไงนะ แล้วถ้าเกิดออกมาแล้วตอนนั้นน่ะ แล้วเราแล้วรายได้ที่เราออกมาทำอะ มัน มัน มันไม่พออะ มันไม่พอค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราตัดสินใจผิดพลาดออกมาทำ แล้วถ้าเกิดมันล้มเหลวอะ คือ พูดง่ายคือฟังดูนะ มีแต่ความไม่ดีอะ ความที่แบบโคตรไม่ดีนะคะ กลัวไม่เป็นอย่างที่กลัว การ ยอมรับ คือกลัวที่แบบ เหมือนกลัวที่คนจะ ถ้าเราออกมาเปิดเพจแล้วถ้าคนไม่ยอมรับเราอะ คนไม่ชอบเราอะ คนไม่ชอบตัวฉัน คนไม่ชอบความเป็นฉัน แล้วก็คน ไม่ชอบในสิ่งที่ฉันอยากจะสอนล่ะ เออ จะคิดยังไงนะคะ ให้เราถามตัวเองชัดๆเลยนะว่า ถ้าวันนี้สิ่งที่เรากลัว แล้วเรายังไม่ตัดสินใจผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดของความกลัวเนี่ย คืออะไร คืออันนี้คือสำคัญมากนะทุกคน ถ้าทุกคนตอบอันนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนตอบเรื่องที่ไม่สามารถทำให้ตัวเองตัดสินใจได้ ทุกคนเขียนความกลัวหมดแล้ว แต่ทุกคน ไม่กล้าถามความรู้สึกลึกๆตัวเองว่า เฮ้ย แล้วผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดอะ มันจะเป็นยังไงวะ ตอนนั้นเชฟมดถามตัวเองแบบนี้ ถามว่าถ้าตอนนั้นน่ะ เราไม่ตัดสินใจลาออกมาทำเพจ สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตของเราคืออะไร เชฟมดได้คำตอบเลยก็คือว่าโอเค ฉันก็คงเป็นพนักงานประจำอยู่ที่นั่นไป ทำงานแทนที่คณะกรรมการบางท่านที่ได้เกษียณตัวเองออกไปแล้วนะคะ แล้วยังไงต่อ แล้วถามตัวเองต่อ แล้วความฝันที่ยังอยากจะเป็นครูยังอยากเป็นอยู่ไหม ถ้าตอบว่ามันยังอยากเป็นน่ะ เชฟมดตัดสินใจเลยนะคะว่าโอเค ถ้างั้นน่ะ เราจะทำในสิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด เชฟมดบอกตรงนี้เลยนะทุกคน ไม่มีใครนะคะ ปรึกษาตัวเรา เข้าใจความรู้สึกของเราได้ดีเท่ากับตัวคุณเอง อันนี้คือ confirm แบบ พันเปอร์เซ็นต์ นะคะ